คำนับราชินีของฉัน ตอนที่ห้าสิบเอ็ด ตอนที่ห้าสิบเอ็ด เสี่ยหลันเราบังอาจบังเอิญจังเลยนะ ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า คุณเป็นห่วงเขาเหรอ ใช่ค่ะ เดิมทีช่วงนี้เขามีปัญหาเยอะมากอยู่แล้ว อยู่ที่อันดับต้นๆของการค้นหายอดนิยมสูงสุดตลอด ดูเหมือนว่าเขายังมีวาไรตี้ที่กำลังจะอัดแล้ว กลัวว่าเขาจะได้รับผลกระทบกระเทือนจากโดนจี้เครื่องบินเลยแสดงไม่ดี ท่านโฮสต์ คุณกำลังจะบอก คุณกำลังบอกว่าเสี่ยหรันกำลังจงใจแกล้งสร้างกระแสหรือเปล่า แต่กวนเหยาเขาจะดูถูกคุณกวนใจ เขาจะถูกคุณกวนใจง่ายขนาดนี้เหรอ คุณไร้เดียงสาเกินไปแล้ว ผู้โดยสารบนเครื่องบินเยอะมากมาย แต่ทำ แต่ทำไมมีเพียงเธอคนเดียวที่ถูกลักพาตัวแถมยังหนีพ้นได้อย่างปลอดภัย ฉันไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรอกนะ ช่างง่ายจริง มันจะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง คนในวงการบันเทิงเพื่ออยากดัง อยากเป็นยอดนิยมจะทำอะไรก็ได้ แต่ยกเว้นแต่คุณ ขอเป็นคนมีน้ำใจเดียงเดียงสาแบบนี้ตลอดไป ฉันจะปกป้องคุณ ฉันจะปกป้องความรู้สึกของคุณครับ ความโปรดปรานของเทพชายเพิ่มขึ้นสองคะแนน ความโปรดปรานของความโปรดปรานในปัจจุบัน แปดสิบ ถึงระดับความชื่นชม ท่านโฮสสุดยอด กวนเหยาตายใจกับคุณแล้ว ในฐานะที่ประธาน ในฐานะที่ประธาน กวนเหยาได้เห็นพวกต้มกับพวกต้มกับไปต้มกันมาในวงธุรกิจบ่อย บุคคลที่ไร้เดียงสาอย่างฉันเขาไม่สามารถต้านทานได้หรอก จัดการกับเขามันง่ายจะตายเลย พี่กวนที่จริงฉัน ที่จริงฉันคิดว่าคุณควรจะขอบคุณเสี่ยหรันค่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะเขาผู้โดยสารคนอื่นๆอาจตกอยู่ในอันตรายแล้ว ใช่ครับ ฉันอยากจะขอบคุณเขาดีจริง ฉันจะใช้ ใช้ฉันเพื่อสร้างกระแสไหม ใช่ไหม ดีมาก ฉันจะทำให้คุณสมหวังก็แล้วกัน รีบเตรียมงานแถลงข่าว เพื่อ เพื่อรายการงานสถานการณ์การจี้เครื่องบินทันที เชิญคุณเซี่ยเข้าร่วมงานด้วย ตัวอย่างตอนต่อไป นางเอกจะอธิบายวิธีหนีจากพวกอันธพาลอย่างไร ก พวกอันธพาลทั้งสองต่อสู้กันเองและฉวยโอกาสหลบหนี ข การรักษาความปลอดภัยบนเครื่องบินหนาแน่นป้องกันตนเองได้ดี ค ความโชคดีมากพอดี เครื่องบินเจอกระแสลมหนีพ้นโดยบังเอิญ คำนับราชินีของฉัน โปรดติดตามตอนต่อไป ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เปิดเทอมแล้ว ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย